AppleGPT เอ ไอ ใหม่ล่าสุดจาก Apple จะส่งผลกระทบต่อ Cryptocurrency ยังไงบ้าง วันนี้ฟังพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Coffee ประจำเช้าพฤหัสที่ ยี่สิบ กรกฎาคมครับ อยู่กับผม แน็ก วรเมธ จันเสน Investment Consultant จากทาง Merkle Capital ครับ ก็จริงๆเนี่ยราคาของ Bitcoin ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเรียกได้ว่ายังไม่ไปไหนไกลนะผมยังอยู่ในกรอบ sideway และก็ยืนเหนือฐาน สามหมื่น ดอลลาร์ต่อหนึ่ง บี ที ซี ได้นั่นเองนะครับผมแม้ว่าจะมีการร่วงลงไปบ้างเล็กน้อยก็ตามนะครับผมแต่ว่าก็ยังกลับมายืนเหนือ สามหมื่น ได้อยู่เป็นประจำนั่นเองนะครับผมแต่ว่าหลักๆเลยประเด็นที่สำคัญในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมานะครับเรียกได้ว่าช่วงกลางดึกเลยนะครับผมบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกอย่าง Apple นะครับได้มีการประกาศพัฒนาตัว เอ ไอ ขึ้นที่มีชื่อว่า AppleGPT นั่นเองนะครับผมซึ่งตัว AppleGPT คืออะไรจะส่งผลยังไงต่อ Cryptocurrency บ้างจะมีประโยชน์มากน้อยขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยววันนี้ Crypto Coffee จะมาเล่าให้ฟังนะครับหลังจาก Apple ได้มีการเปิดตัวแว่นนวัตกรรม เอ อาร์ ใหม่ไปเนี่ยครับล่าสุด Apple ก็ได้มีการประกาศอีกหนึ่งก้าวสำคัญก็คือการเดินทางเข้าสู่ตลาด เอ ไอ อย่างจริงจังนะผมเพื่อจะได้เตรียมตัวแข่งขันกับคู่แข่งที่สำคัญอย่าง Microsoft OpenAI Google รวมไปถึง Meta ที่เพิ่งประกาศการพัฒนา เอ ไอ ล่าสุดไปนี่เองนะครับผมแม้ว่าจริงๆเนี่ยทาง Apple จะมีการพัฒนา เอ ไอ มาอย่างยาวนานแล้วก็คือตัวของ Siri อย่างที่หลายๆท่านเนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะผมแต่ว่าตัว Siri เนี่ยอย่างที่ทราบกันเลยนะผมว่ามีการพัฒนากันมาเรียกได้ว่าค่อนข้างยาวนานแล้วนะผมทำให้เมื่อเปรียบเทียบกับตัวของ ChatGPT หรือตัวตัวของ Bard จาก Google เนี่ยครับผมก็เรียกได้ว่าเสียเปรียบอย่างหนักเลยนะผมดังนั้นเนี่ยตัว Apple ก็ได้มีการสร้างนวัตกรรมใหม่ขึ้นมานะผมโดยเริ่มต้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่า Apple เนี่ยได้มีการสร้าง framework ของบริษัทที่มีชื่อว่า Ajax ขึ้นนะผมโดยตัว Ajax เนี่ยก็เป็นระบบที่ทำการรองรับรวมถึงการสร้างพัฒนากลุ่มของ เอ ไอ ขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวของ ChatGPT ของ OpenAI นะครับผมรวมไปถึง Bard ของ Google ด้วยนั่นเองนะครับผมโดย Apple A ขออภัยฮะโดย AppleGPT เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Product ที่ถูกสร้างขึ้นภายใต้ Framework Ajax นั่นเองนะครับผมซึ่งในอนาคตเนี่ย Apple ก็มีการคาดการณ์นะผมว่าจะมีการนำตัวของ AppleGPT เนี่ยไปใช้ร่วมกันกับ Siri ในอนาคตด้วยนะผมแล้วก็เตรียมแผนที่จะเปิดในช่วงปีหน้านั่นเองนะครับผมซึ่งจากข่าวนี้นะครับก็ทำให้หุ้นของ Apple เนี่ยทำ all time high ใหม่อีกครั้งหนึ่งในปีนี้เลยนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการเปิดเผยแนวทางที่สำคัญของ Apple แล้วกันนะครับผมเนื่องจากว่า Apple เนี่ยได้มีการแอบซุ่มพัฒนาตัวของ เอ ไอ มาอย่างยาวนานนะครับผมแล้วก็มีการเปิดเผยเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นอีกการแสดงจุดยืนครั้งหนึ่งนะครับผมว่า Apple เนี่ยไม่ยอมแพ้ในตลาดยักษ์ใหญ่อย่าง เอ ไอ แน่นอนนะครับผมซึ่งเรามาดูประเด็นที่เราสนใจกันดีกว่านะครับผมเนื่องจากว่าการมาของ AppleGPT มีประโยชน์ต่อ Cryptocurrency ยังไงบ้างแล้วเราอย่าง User แบบเราๆเนี่ยจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับพอร์ตของตัวเองได้ยังไงบ้างเดี๋ยวผมมาเล่าต่อเลยนะครับ โดยในส่วนนี้เนี่ยผมขอบอกก่อนเลยนะครับผมว่าเป็นความเห็นส่วนตัวแล้วก็เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวของผมเองนะครับผมเนื่องจากว่าตัวผมเนี่ยก็ได้มีการใช้ เอ ไอ ในการทำงานประจำวันอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูล การหาข้อมูลใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Cryptocurrency รวมไปถึงข่าวคราวในโลกของการเงินและก็การลงทุนด้วยนั่นเองนะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยสำหรับประโยชน์นะครับผมในการที่มี AppleGPT เข้ามาเนี่ยก็คือเรื่องของการตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับผมแน่นอนว่าปัจจุบันเนี่ยการใช้ เอ ไอ นะผมไม่ว่าจะเป็นตัว Bard เองหรือว่าตัว ChatGPT เนี่ยผู้ใช้นะผมมักจะต้อง recheck อีกครั้งหนึ่งนะผมเรื่องของความถูกต้อง ดังนั้นเนี่ยการมาของ AppleGPT เนี่ยครับอาจจะเป็นหนึ่งในตัวช่วยในเรื่องของการ recheck ให้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ถูกต้องมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมรวมไปถึงประโยชน์ข้อที่สองเลยเนี่ยครับผมก็คือฟีเจอร์ในเรื่องของการหาข้อมูลนะครับผมจากการใช้งานจริงของผมเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าหลักๆในการทำงานนะครับผมจะใช้ตัวของ ChatGPT สี่นะผมแล้วก็ต่อ plug-in เข้าไปกับตัวของ DeFi Llama ด้วยนะผมเพื่อที่จะได้ค้นหาข้อมูลนะผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ On Chain Total Value Lock รวมไปถึง Flow ที่เกิดขึ้นในแต่ละบล็อกเชนด้วยนะผมว่ามี Flow เข้าออกเท่าไหร่นะผมก็ให้ตัวของ ChatGPT สี่ เนี่ยสรุปมาให้นะผมซึ่งการมาของ AppleGPT เนี่ยเรียกได้ว่าหากมีฟีเจอร์ค้นหาใหม่ๆที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นเสถียรมากขึ้นนะผมรวมไปถึงสามารถ Connect กับเว็บไซต์อื่นๆที่สามารถตรวจสอบข้อมูลในเรื่องของบล็อกเชนได้ดีกว่าหรือว่าเป็นคู่แข่งกันกับฝั่งของ DeFi Llama ได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกใหม่ๆสำหรับผู้ลงทุนแล้วกันนะผมที่จะสามารถหาข้อมูลได้ง่ายสะดวกแล้วก็มีประโยชน์มาเปรียบเทียบกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงประโยชน์สุดท้ายนะผมก็คือข้อสามนั่นเองก็คือการพูดคุยหรือว่าการวิเคราะห์ที่ต่างไปจากเดิมนะครับผมแน่นอนเลยว่า เอ ไอ แต่ละตัวเนี่ยครับจะมีภาษาพื้นฐานนะผมที่แตกต่างกันดังนั้นเนี่ยการให้ข้อมูลของแต่ละตัวเนี่ยหรือว่าแต่ละแบรนด์นะครับก็จะมีความแตกต่างกันด้วยใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยยกตัวอย่างนะผมหากสมมติผมให้โจทย์เดียวกันว่า Bitcoin ในสิบปีข้างหน้าราคาจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยแน่นอนเลยว่า เอ ไอ แต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะตอบต่างกัน Bard ตอบอย่างหนึ่งนะครับผม ChatGPT ตอบอย่างหนึ่ง AppleGPT ตอบอีกอย่างหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยแน่นอนเลยนะผมว่าในอนาคตเนี่ยไม่มีใครรู้นะผมว่าสิบปีข้างหน้า Bitcoin จะราคาเป็นยังไงแต่ว่าโอเคแหละนักวิเคราะห์นะผมก็ควรที่จะวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ล่วงหน้าไว้ก่อนนะผมซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการลงทุนนะผมซึ่งหากเรามีบทวิเคราะห์นะผมหรือว่ามีตัวช่วยในการวิเคราะห์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในประโยชน์และกันทำให้เราอะมองเห็นข้อดีข้อเสียรวมไปถึง การวิเคราะห์ถึงผลลัพธ์ที่ไม่ดีได้นะครับผมหรืออาจจะมองถึง worst case ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งหากใครสนใจการใช้งาน เอ ไอ จริงๆเนี่ยครับผมเดี๋ยวผมจะอัดคลิปแนะนำการใช้งาน เอ ไอ ร่วมกันกับ Cryptocurrency นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการหาข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับผมรวมไปถึงการใช้งานเพื่อประโยชน์อื่นๆในโลกของ Cryptocurrency นะครับผมหากใครที่อยากให้ผมทำคลิปนะครับผมแยกออกมาเนี่ยก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เยอะนะครับผมหรือว่าอาจจะคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปได้นะผมว่าอยากให้ทำจังเลยครับอาจจะให้เน้นเนื้อหาตรงไหน หัวข้ออะไรบ้างเป็นพิเศษเนี่ยอาจจะมาเข้ามาพูดคุยกันได้นะผมหรือว่าใครที่อาจจะเขินอยู่นะครับผมก็อาจจะแค่กดไลค์เป็นกำลังใจให้แค่นี้ผมก็มีความสุขมากๆแล้วนะครับผมก็จริงๆเนี่ยตั้งใจจะทำให้เป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ติดตามรายการ Crypto Coffee ก็ติดตามรอดูได้เลยนะครับผมในช่อง Cryptomind Group นะครับก็จบไปแล้วนะครับผมกับ Crypto Coffee วันนี้นะครับก็หวังว่าข้อมูลที่ผมและทีมงานเตรียมมาให้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ดีแล้วก็มีประโยชน์แก่นักลงทุนทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็ในอนาคตเนี่ยตัวของ เอ ไอ จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมรวมไปถึงจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับ Cryptocurrency ได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็ติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับผมแต่ว่าวันนี้ใครที่ชอบคลิปดีๆรายการดีๆแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจใต้คลิปให้ผมได้เลยนะครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาพูดคุยกันนะครับผมถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีกับผมมากๆเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยหากใครอยากติดตาม Crypto Coffee นะครับผมก็ติดตามได้เลยทุกเช้าวันอังคารและก็วันพฤหัสที่ YouTube Cryptomind Group นะครับผมสำหรับวันนี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมขออนุญาตลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขในโลกของ Cryptocurrency นะครับสำหรับวันนี้ผมแน็ก วรเมธ จันทร์เสนสวัสดีครับ